เมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว ในยุคก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ในตอนนั้น ราชบัลลังก์สยามประเทศเกิดไร้ซึ่งกษัตริย์ปกครอง เหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารและสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย จึงลงความเห็นว่าต้องทำพิธีเสี่ยงเรือบรรทุกราชกกุธภัณฑ์ ซึ่งประกอบด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงขรรค์ชัยศรี ธารพระกรหรือไม้เท้า วาลวิชนี หรือพัดกับแส้จามรี และฉลองพระบาท โดยปล่อยให้เรือแล่นไปตามแม่น้ำ เพื่อเสี่ยงสัตยาธิษฐาน หาผู้มีบุญวาสนามาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครั้นเมื่อเรือเสี่ยงทายแล่นตามลำน้ำไปจนถึงตำบลแห่งหนึ่ง อยู่ๆ เรือก็จอดนิ่งสนิท ไม่ยอมขยับเขยื้อนต่อ